สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับกับสูตรเลขวิ่งหรือว่าสูตรเลขเด่นนะครับก็ทั้งหมดจะมีอยู่สี่สูตรนะครับในคลิปนี้ ก็จะมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วสามสูตรนะครับแล้วก็จะมีสูตรใหม่มาเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งสูตรนะครับ เทียบชนกันแล้วก็ชนกันตัวเด่นๆตัวเดียวนะครับจะมาไม่มานะครับก็รอลุ้นกันนะครับ ก็ สูตรที่นำมาลงนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรวิ่งบนตัวเดียวก่อนนะครับ ซึ่งสูตรนี้เข้ามาก็สองงวดติดนะครับที่ลงไว้นะครับ ของงวดที่แล้วนะครับที่คำนวณไว้ได้เลขแปดตัวเดียวนะครับกับผลรางวัลที่ออก แปดเจ็ดสอง เลขแปดนะครับเข้ามาที่หลักร้อย สถิติทั้งหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดงวดติด แต่ที่ลงเห็นผลงานจริงๆก็สองงวดล่าสุดนะครับหนึ่งมิถุนายนและก็สิบหกมิถุนายนนะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับของงวดนี้ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับตัวแรกบวกกันสองครั้งแล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ หลักหมื่นก็คือเลขหกนะครับ หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเลขเก้า ร้อยท้ายครั้งที่สองเลขแปด หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบเก้านะครับ ได้เลขเก้านะครับงวดนี้ จะไปต่อหรือไม่นะครับหนึ่งกค หก หก ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับเป็นสูตร วิ่งบนตัวเดียวสูตรเก่านะครับที่เข้ามาสองงวดติด เรามาดูสูตร ที่สองนะครับวิ่งบนสองตัวนะครับสูตรนี้เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับงวดแรกเข้ามาสองตัว งวดต่อมานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเก้างวดติดกับงวดที่ผ่านมานะครับกับผลรางวัลที่ออก แปด เจ็ด สองนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขแปดนะครับ เข้ามาที่หลักร้อยนะครับ สูตรนี้เพิ่งลงงวดแรก ก็คืองวดสิบหกมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ งวดที่สองนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับในงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักหน่วยล่างนะครับตัวแรก เลขศูนย์ หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองนะครับเลขสอง แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับเลขสี่ บวกกันแล้วได้หกนะครับ เพิ่มสามนะครับ ได้เลขเก้านะครับได้หกกับเก้านะครับ หนึ่งกค หกหก จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับหกกับเก้านะครับจะ ไปต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตรนี้สถิติก็ยังไม่ผิดนะครับ จากงวดที่ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ เรามาดูสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สาม ของงวดที่แล้วที่คำนวณไว้นะครับ สูตรนี้ลง หนึ่งมิถุนายนนะครับผิดนะครับ งวดที่แล้วเลยลองเอามา ดูเพิ่มเติม ลงอีกทีหนึ่งนะครับแต่ผลปรากฏว่าก็กลับเข้ามานะครับ กับผลรางวัลที่ออกแปด เจ็ด สองนะครับเข้ามาที่เลขแปดนะครับ วันนี้เราก็ลองมาตามดูนะครับว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับกับสูตรที่สามวิ่งบนสองตัวนะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกหกห้าสอง ของงวดนี้นะครับของงวดนี้เรามาดู ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นสองตัวล่างนะครับสามศูนย์ บวกกันนะครับแล้วก็ หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับก็เลขศูนย์ แล้วก็บวกด้วยสองคงที่ สามบวกศูนย์บวกศูนย์บวกสองนะครับได้เลขห้า สูตรนี้ เพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับได้เลขหก ห้ากับหกนะครับหนึ่งกค หกหก จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งไหนไม่ปักหลักนะครับเป็นสูตรเลขวิ่งนะครับสูตรเก่านะครับสูตรเก่าเคยเข้าเคยหลุดนะครับ เรามาดูสูตรที่สี่นะครับซึ่งเป็นสูตรใหม่นะครับ จริงๆก็ไม่ใหม่นะครับเป็นสูตรเก่าที่มีอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ลงให้ดูนะครับสูตรนี้ ก็มีอยู่แล้วนะครับที่เห็นเห็นที่มีอยู่ก็สองงวดติดนะครับที่เข้ามานะครับแต่ไม่ได้ลงให้ดูนะครับ สูตรนี้งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับเรามาดูไปคร่าวๆนะครับสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง เพิ่มหนึ่งแต้มนะครับสูตรนี้หนึ่งกับสองนะครับผลรางวัลที่ออก สี่หนึ่งเจ็ดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้สี่กับห้านะครับออกหกห้าสอง ตัวที่เข้ามาคือเลขห้านะครับเข้ามาที่หลักสิบ งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้สองกับสามนะครับออกแปดเจ็ดสาม ตัวที่เข้ามาคือเลขสาม บวกกันแล้วได้สิบเก้านะครับเก้าเพิ่มหนึ่งเป็นสิบนะครับเก้ากับศูนย์ กับผลรางวัลที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับงวดนี้เข้ามา สองตัวนะครับเก้ากับศูนย์ หลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะครับ บวกกันแล้วได้ยี่สิบหกนะครับหกกับเจ็ดนะครับกับผลรางวัลที่ออกเก้าศูนย์หก เลขหกนะครับเข้ามา เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดเป็นสามสิบนะครับ ได้เลขศูนย์เพิ่มหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งกับผลรางวัลที่ออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับ เข้ามาสองตัวนะครับเลข ศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับหลักร้อยแล้วก็หลักสิบ งวดต่อมานะครับแปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าเป็นยี่สิบเก้านะครับได้เลขเก้าเพิ่มหนึ่งได้ศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์งวดนี้ก็เข้ามาสองตัวนะครับ หลักร้อยและก็หลักสิบนะครับ งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้ยี่สิบสองนะครับ สอง สามนะครับออกสอง เจ็ด สองนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสองนะครับหลักร้อย และก็หลัก หน่วยนะครับ ของงวดที่ผ่านมาศูนย์บวกหนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่งได้สองนะครับสองเพิ่มหนึ่งได้สาม สองกับสามนะครับกับผลรางวัลที่ออกแปด เจ็ด สองนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสอง สำหรับสถิติสูตรนี้ถ้า สังเกตก็นะครับสังเกตดูก็จะไม่หลุดหลักสิบหลักหน่วยเหมือนกันนะครับบางงวดก็จะเข้ามาที่หลักร้อยด้วยแต่ว่าในตำแหน่งของหลักสิบหลักหน่วยก็ ยังไม่หลุดนะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบนะครับได้เลขศูนย์ เพิ่มหนึ่งนะครับได้เลขหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งนะครับจะมีมาไหมหนึ่งกค หกหก ตัวไหนจะมานะครับจะมีมาหรือเปล่านะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับเป็นสูตร ใหม่ที่ลงงวดแรกนะครับแต่เป็นสูตรเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับ ที่มีอยู่แล้วเข้ามาสองงวดแล้วนะครับแต่ไม่ได้ลงให้ดูนะครับอันนี้ ไม่ได้ไม่ได้มานั่นนะครับจริงๆมีอยู่นะครับมีอยู่งวดนี้ก็เลยลองเอามาเพิ่มเติมให้นะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็หลักสิบล่างบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งถ้าเรามาเทียบดูกันทั้งหมดนะครับสี่สูตรนะครับลองดูนะครับงวดนี้ จะเป็นยังไงนะครับ สูตรแรกนะครับวิ่งตัวเดียวซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้ามานะครับ งวดนี้ได้เลขเก้า นะครับแล้วก็สูตรที่สอง หกกับเก้า สูตรที่สามนะครับห้ากับหก นี่ห้ากับหกนะครับแล้วก็ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ศูนย์กับหนึ่ง แต่ว่าผมยังเหลืออีกสูตรหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ลงนะครับที่ไม่ได้เขียนมานะครับ อีก หนึ่งสูตรนะครับเป็นสูตรเลขวิ่งสองตัวเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้ ลงนะครับแต่ไม่ได้เขียนมาลงให้นะไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ก็ สูตรที่เหลือที่ไม่ได้ลงนะครับได้เก้ากับศูนย์นะครับได้เก้ากับศูนย์ก็มองว่านะครับใน ในชุดเลขเด่นก็ลองให้น้ำหนักไปที่เลขเก้านะครับงวดนี้ มาไหมนะครับ เพราะว่า มีอีกหนึ่งสูตรที่ไม่ได้ลงนะครับได้เก้ากับศูนย์นะครับก็มองว่า ให้น้ำหนักไปที่เลขเก้าดูนะครับงวดนี้ เลขเด่นนะครับจะมาไหม ถ้าจับคู่ในนี้ถ้ายืนเก้านะครับยืนเก้าก็จะมี เก้าหก เก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์นะครับ จะมาหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็วิเคราะห์ไปตามสูตรนะครับเป็นสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งไม่ปักหลักนะครับ สี่สูตรนะครับ จริงๆมีอีกหนึ่งสูตรนะครับได้เก้ากับศูนย์นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับก็มองว่าเลขเก้านะครับน่าสนใจนะครับในชุดนี้นะครับ ก็จับคู่ก็ตามนี้นะครับมาไม่มาเราก็ไม่รู้นะครับ การตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะมาไหมเลขเก้านะครับ ถ้าเก้ามาก็ลองดูไปสลับตำแหน่งด้วยนะครับ เก้าหก เก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์นะครับ เลขเก้าจะมาอีกหรือไม่นะครับเลขเก้าก็ เพิ่งเว้นไปนะครับงวดเดียวนะครับงวดที่แล้วนะครับ ไม่มีเลขเก้ามีเลขศูนย์มานะครับ งวดนี้หรือว่าจะกลับมาอีกนะครับก็ลองดูนะครับลองดู การตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับอันนี้เป็นสูตรวิ่งบนตัวเดียวสูตรเก่าที่เข้ามานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ